เข้าบ้านแล้ว <laughs> ระวังนะ ขาล้มนะ เหนื่อยไหม ฮะ หรอ หรอ
ลาลาลา
<laughs> ยา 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 คุณแม่ซักผ้า คุณยายสระผม <laughs> ลูกอมโบตัน ยาสีฟันคอลเกต ฮะ เพียง โอ้โห นั่งแล้ว เออ นั่งแล้ว พี่พลอยนั่งแล้ว เอ้า ทำไมถอดรองเท้าอ่ะลูก ถอดรองเท้า
แกะหน่อย
แกะไม่ได้ค่ะ ต้องใส่ ถ้าใครไม่ใส่ยายไม่ให้มาเล่นข้างนอกนะคะ ต้องใส่ อ๋อ นางฟ้าเหรอ
แม่คะ ขอแกะคอยหน่อยไหม
เออ คลิปสองสาวอยู่แม่แอน ล้านกว่าวิวแล้ว
อม
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใส่ไม่ให้ไป
ขอบคุณที่ไลค์ให้ดูนะคะ มีความสุข ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ้าว มา อีกข้างนี้ อีกข้างนึง อมเพียง เอา ปิ๊บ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  อมเพียง เพียง <laughs> นี่คือพ่อล้างรถเฉยๆ จ๋า วันนั้นสระมันรั่วค่ะ ตรงเนี้ย หญ้าตายหมดเลย น้ำมันเค็มใช่ไหมล่ะ คลอรีนมันเยอะ ทีนี้มันก็เลยตาย
อมพินาตา
อมเพียง ใส่ ใส่ พี่พลอย น้องเพชรใส่แล้วพ่อ <laughs> กลัว กลัว <laughs> ยางดีด <laughs> พลอยเอายางดีดตาแล้ว จ๋า กลัวอะไรลูก กลัวตาเหรอ น้องเพชรทำเลย น้องเพชรทำตาเลย ดีดเลย ดีดเลย <laughs>
เนี่ยเด็กข้าหนูน้องทำไม อมเพีย
เสกนางฟ้าเสกเหรอ เสกให้ตาเป็นอะไร เสกให้ตาเป็นเต่าเร็วๆ ไปเสกให้ตาเป็นเต่าเร็ว โอม จงเป็นเต่าเดี๋ยวนี้ ฮึด เออ เป็นเต่า <laughs> โอ้ย ไปเสกตาเล่ให้เป็นลูกบอลเดี๋ยวนี้ โอม เพียงเสิร์ฟไปลูกบอลเดี๋ยวนี้ โอ้ ลูกบอลแล้ว โอมเพียง เตะเลยค่ะ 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 เตะเลย เตะเลย <laughs> โอ้ เพชร ไปไหน ไม่ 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 ไม่ต้องมายุ่งกับตรงนี้ มา ไปเลยค่ะ ไปเลย ไม่ให้ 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 ตรงเนี้ยมันเปื้อนแล้วนี่ ไม่ต้องเล่นเลย ตรงนี้เปื้อนแล้วเนี่ย ไปค่ะโน ใช่ ใช่ ตรง โอมเพียง ไป ไปเล่นตรงนั้นเลย ห้ามมาเล่นตรงนี้ บ๊ายบายจ้า ตอนนี้ 6 โมง 13 นาที ลูกบอลออกไปแล้วเหรอ รองเท้าใส่ซุมื้อซุมื้อ แต่ว่าข้อยยังบ่ได้แล่น อะไรนะ
เตะมา ไปเตะมา ไปเตะมา
พี่พลอย น้องเพชรไปไหน มันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วหนูจะไปไหน นี่น้ำอยู่เนี่ย เนี่ย หนูเดินมากินน้ำฝั่งเนี้ย หนูจะเหนื่อยไม่ได้ หนู มาเล่นข้างนอกเลย หัวดีแท้เนาะ เนาะ เออ เอาเกิบไปถอดไว้พุ้นแล้วพุ้น ไปแล้วพุ้น พุ้น ไปแล้วพุ้นพุ้น อุ้ย เอาลูกบอลหน่อยลูก ซุปเปอร์แมนมาแล้ว เออ แม่ เออ ลุงวิทย์ บอกใครลูก บอกใครเปิดให้ ลุงวิทย์เปิดให้หน่อย
โอ้มันเหนื่อยเนี่ยยายพาเขาทำอะไรก็เหนื่อยเลย
เหนื่อย
ยายพาหนูไปทำอะไรคะ โอ้มันเหนื่อยเหรอคะ โอ้น้องน้องมันเป็นที่น้องเหนื่อยเหรอคะ
มัน
เจ็บด้วย หอมแก้มไหมคะจะได้
ไหมอมเพียง เพียง พลอย
โอ้ยอย่าไป
เต้ แล้ว หรือพลอยเล่นดีกว่า ยายเล่นด้วยได้ไหม โอ้โห เข้าเลยเหรอ
ใจเย็นให้นะ ดูจะใจเย็นให้นี่
เอาใจโอ้เหรอ ครับ โอ้โห เอาออกมาอีกละ เอาบอกว่าเหนื่อยไง
อยู่น้ำไหม
เหนื่อยแล้วไปไง เดี๋ยวยายตั้ง อ๋อกินได้กินได้
มีน้ำไหม
นี่เขามีน้ำอยู่
อมเที่ยง
มาตาไปออกกำลังกาย
มีน้ำไหมพลอย
ตาพี่ตา
วันมาวันมาวันมา
มาเลย
เตะ
ลูกบอลไปแล้ว ลูกบอลไปแล้ว ไปเอาบอลมา เร็วๆ เอามงมงมงหน่อย เอ้ย เอามงน้องเพชรมง เอ้ย เฮ้ยเอามงแล้วมง เอ้ยมงเอ้ย
ไปที่อะไร
ว้ายโทรศัพท์ตา มาตีบอลเล่กัน ตีบอลเล่กัน ไอ้ใช้มือตีบอลเล่ตียังไง เอามือนี้กำกันกำ
กำนี้
กำใส่ อ่ะ กำไปดูตานี่ตาทำยังไง อ่ะ ให้ตาสอน ให้ตาสอนสิกำมือนะ เอามือกำเข้ากันกำเข้ากันอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ดูนะ ดูนะ นี่ นี่ เอ้ย เอ้ย จ๋า
ไม่ใช่
เอาเพชรตีเอามือ
เอามาตาตา เก่งมาก ปล่อยเราทางเข้าทางกันสิ
เขาว่าเจ๋ไว้
สุยปิ๊ดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็ว
ตีเบิ้งอาจารย์สอน
โอ้อาจารย์สอน อาจารย์เพชรสอนตา
เอออาจารย์สอนโยนมาจะตี
เอออาจารย์สอน
เอา
เอาฉันจับก่อน
โอ้ยไม่ได้เตรียมเลย
มา ไปแล้วไปแล้ว มา
เหยียบหินแล้ว
เหยียบหินแล้วใช่ไหม ต้องโดนต้องไปใส่รองเท้าแล้วนะน้องเพชร
ใส่รองเท้าลงไป
ไม่จะไม่มี
มีคนเล็ก
มันเยอะอยู่พ่อก็เล็ก
ๆดีวะเนี่ย
มาสิ
เออมันเจ็บต้องใส่รองเท้านะ มันเจ็บต้องใส่รองเท้านะ กระป๋องก็ใส่
ทำด้วยน้องแพรทำด้วย
ทำด้วยอ่ะหนึ่งสอง
เก่ง
เก่งมาก อ่ะหนึ่งสอง
ใส่รองเท้า
เก่งมากเก่งมาก
ใส่รองเท้าก่อน บอยก็ใส่
อีกแล้วเหรออ่ะหนึ่งสองโอ้เพชรเก่งจังเลย ดูนะพี่พลอยพี่พลอยดูนะอ่ะ
ถ้าทำไม
หนึ่งสองโอ้เอาใหม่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 หนึ่งสองโอ้เก่งมาก
เอ้าทำไมทำอย่างนั้น ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน
โอ้ย
ขอโทษก่อน ไม่ได้ไม่ต้องเสก
ทำอะไรอ่ะ
ไปยกขาใส่
no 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 ไม่ได้นะคะ ขอโทษก่อนค่ะ
เอาโทษที่ก่อน
ขอโทษตาก่อน ขอโทษตาก่อน
ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน
ขอโทษทางนู้นทางนี้ ขอโทษค่ะ มา ไอศครีมไงไอศครีมพ่อ ไอศครีมมาวางตรงนี้เลยเขาจะกินไอศครีมใช่ไหม
ยิ้ม
มามามาเดี๋ยวยายเอาเสื่อให้ นั่งกินตรงเนี้ย แม่
เฮ้ยเฮ้ยรอยายเอาเสือมาก่อน เอาเสือมาปูก่อนลูกเสือมาปูก่อน
ว้าว
คำเผ็ดคำพลอย รถออกออกออก หกแล้วหกแล้วไปเอาเสื่อมาปูก่อนยาย
มาแล้วค่ะ
มาแม่นี่ข้างนอกดิยุง เนี่ย โอ้ว่าได้นั่งแบบจูน
ขอบคุณคุณแม่ยัง ขอบคุณคุณแม่อันนี้ขนม ขนมเหรอ รสมะนาว เหรอ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ว่า
เดี๋ยวยายเอานี้ เอานี้จิ้มเอานี้จิ้มเอานี้จิ้ม นี่นะ อุ้ยอร่อยรสมะนาว อร่อยมากเดี๋ยวอย่าพึ่งลูก จิ้มเลย ตะเวนเส้นค่ะ จิ้มตรงเนี้ย อย่ามาบัง
ใครกินเซเว่นเส้น
หนูไม่กินได้แค่แล้ว กิน
แม่ กินขนมแล้ว แม่มากินไอศครีมไหมแม่
หนูไม่กินไอศครีมแล้ว
ลุงบิ๊กมาแม่มา
เนี่ย
กินกับหนูไหมจ๊ะ
น้ำน้ำ
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวเหรอลูกเปรี้ยวละอร่อย เปรี้ยว
อาช้อน
ช้อน
เอาช้อนมาตักนี่ช้อนอยู่นี่
ช้อนอยู่ไหนอะลูก มันช้อนอยู่ไหน
แต่ช้อน
อันนี้มันกินได้ไงเนี่ย กินได้
แม่
ยายช้อน
แม่ช้อน
โอเค นี่รสอะไรอ่ะ ช็อกโกแลต
ของเราเจ๋ง
มีวันนี้เหรอ
ของเราเจ๋ง
หนูกินยายกินกับหนูยายหนูยายกินกับหนูได้ไหม
โอเค
โอเค
อันนี้อร่อยหมดเลย
อร่อย
แต่อันนี้มา
ค่ะขอบคุณค่ะ เอาใส่นี้ไหมจ๊ะ เอานี้ใส่ไหมจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอร่อยไหมจ๊ะ
มาอีกแล้วทำไมแม่สั่งเยอะจัง
มาหน้าไหน
มาจากไหนเขาบอกมาข้างใน มาข้างในค่ะ หัวข้าวแม่
ข้างในเร็ว ข้างในเร็ว
ของแม่
แม่ใส่ตู้เย็นเลย
อืม
เข้าห้องอัดแล้วร้องเพลง
มาแล้วบ๊ายบาย
โอ้
ทำงาน
กินอย่างกันเนาะ
น้องอยากกินนะ
และไอศครีมค่ะ
อะไรกันเนาะ เนาะ
ไอศครีมค่ะ
นั่นแน่
รสมะนาวค่ะ
ไม่กิน
ตาเรียกกินไหม ตาเรียกกินไหมจ๊ะ
โอ้ยข้าวผมมา
รู้อยากกินดี เอ๊ะ
จ๋า
บอย
ไม่
ไว้
ไม่
หวานแต่เนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อาชีเหรอ นั่งลงนั่งลงอาชีมา
อากินไหม
อาชี
จะกินนะ
อาชีไฟออกข้างเดียวเหรอน่ะ
เป็นพันเป็นพัน
ไฟตาออกเลี้ยวขวาเหรอ
พี่เที่ยวรถออกมาได้ปะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
แจนบ้านอยุพี่เบิด
อาเต้ เฮ้ย แสดงว่าเรามีความพิเศษ
มาขากิน
ถ้าว่าลุงวิทย์ไม่ธรรมดา แกบ้านอยู่กับอาร์ตลุงวิทย์ออกมาได้
นะไอ้
อ๋อมีคนมาแย่งกินไอติมแล้ว
จ้า
นะอาร์ตนะอาร์ต
กล้องไลฟ์สดอยู่นานละ
อาร์ตอาร์ตเนี่ย
อากินไหม
นะอาร์ต
อากินไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
กินไหม
กินไอศครีมไหมจ๊ะ
เรียกจะจนติดปากเลย
นั่งเร็ว
กินน้ำแดงเว้ย
กับไข่กับแพงค่ะ
เจ๊กินด้วยหน่อย
พ่อก็ว่าให้กินนะไม่
ขอกินหน่อย
เอามาแบ่งนะก่อนเร็ว
ขอกินด้วย
แบ่งนะอาร์ตนะ
เร็ว
จ๋า เนี่ย
พ่อกับแม่ไปออกไปได้โดนสิ
ยังเลยแม่อยู่นี่
เอาไปเลย
พาไปสารคาม
แบ่งกันเอาเร็ว
กินด้วยหน่อย จิ้มหน่อยเร็ว ขอจิ้มหน่อย
6 โมงพ่อจะมา6 โมง
ผมไม่เคย
ไม่กินหรอก
ไม่กินหรอก
ขอจิ้มหน่อย
ไม่กินแต่
กินด้วยหน่อย
ขอกินหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ตั้มตั้มตั้มนี่
เอ้ยจ้ำจ้ำนี่ขอให้คนนี้ให้กิน
จำไม่จับ
ตั้มแล้วอาจำแล้ว
เอออาจำเลย
แต่ตั้ม
เอาจ้าจานจ้ำเหรอจ๊ะน้องพลอยไม่ห่วงเหรอไม่แพงของเนาะ
จ้ำหน่อยนะ ขอจ้ำหน่อยนะคะ
อาจารย์ตักด้วย
นี่ไง อันนี้ตักเลยอาร์ตเอานี่ตัก
นี่อาจารย์ตักด้วย
ตักให้หน่อยตักใส่นี่ให้หน่อย
เจ็บเหรอเจ็บไหมเจ็บแล้วเหรอ
ขอบคุณจ้า
เจ็บจริง
อะไรจ๊ะเจ็บอะไร เจ็บเท้าเหรอ
ตาคนสั่งให้หนูหน่อย
กินแล้วอยากเจ็บเจ็บ
โอ้ยยังไม่มีเลย ตักใหม่
ต้องใส่รองเท้าก่อน
ใส่รองเท้าก่อนโอ้ยมาใส่ตอนนี้ไม่ทันหรอก ตอนนี้กินอยู่
นี่หก
ใครทำอ่ะลูก
ไม่เป็นไร
ใครทำหกอ่ะ
แล้วก็จะกินก็เส้นเส้นนะวะ
อืม
ใครสั่งให้
ใครสั่งให้เหรอลูก
พี่หันให้พลอย
ที่ไหน
พี่แอน
พี่แอนเหรอ
ให้แอนหันพลอย
พี่แอนสั่งให้พลอย เมื่อวานนี้แม่
ห้ามแม่
เมื่อทำไม่ไหนอะ
สมเด็จ
เต้มาเอาบ่มาหาพี่ตื่นบ่ได้มา
ดังไม่
อาใส่รองเท้าด้วย
เอาใส่รองเท้าก่อน
ซื้อมาอีกแล้วซื้อรถมาอีกแล้ว
อาตังด้วย
มอไซค์รถนี่มั้ย
มาใช่
รถนี่ซื้อบ่มั้ย
รถเนี่ยไว้ปีนะ
อาจิ้มจิ้ม
ซื้อปีนี้ล่ะคนละครึ่งไปเอาโฟวิน
ซื้อมากกว่าไปปี
อาไม่ได้รองเท้าเลย
ที่ประตูยกสูงเอารถไปนี่ครับเอาไปแต่ที่เดียวเนาะ
ปีหน้าจะซื้อเพราะว่า ปีนี้ซื้อแล้ว
เขาบอกว่าเขาเจ็บเท้า เขาอยากใส่รองเท้า
ก็มันใส่ไม่ถูกข้างมันจะใส่ได้ไง
อาไม่ได้รองเท้าเลย
เขาใส่รองเท้าเหรอ <laughs> เพชร
ไม่ได้ยังเอาพอเลยอ่ะ
อันนี้อยู่ข้างนี้จ้ะถอดไหม
นะอาร์ต ใส่ผิดข้างลูก
ถอดอันนี้อยู่ข้างนี้ใส่ข้างนี้ โอเค แล้วก็อันนี้อยู่ข้างนี้ เอาวาง
เพชร
มาน้ำบ่อ
โอ๊ย
ทำไมก่อน
พ่อ
โอ้ยยกเท้า
มาจะแบ่งให้เร็ว
แป๊บนึง
แบ่ง
กันลูก
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวตาเกิดที่
แป๊บนึงยายทำให้ยายทำให้แป๊บนึงโอ้ยเทออกอีกแป๊บนึงนะ
แกพ่านกินน้ำกับจับกิน
ตรงนี้มันยังเอ้ยไม่ใช่ ตรงนั้นมันถูกแล้วแต่ตรงนี้มันยังไม่ถูก
นี่หลายได้ทำแล้วนี่โอ้ย
เก่งจังเลย
เต่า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 
กินแล้วมันจะอิ่มแล้วเนี่ยอาร์ต
พี่อิมพลหน่อยไหม
ไม่เล่นแล้วอาร์ต
แม่ทำแล้วว่าเทมแล้วแต่ทำแล้ว
แต่ทำแล้ว
ขอบคุณค่าก่อน
กินข้าวก่อน โอ้ยใหญ่แล้วอาร์ตโอ้ย
กินดี
อีกอ่ะ
ๆมาเลยป้อนเลยป้อนเลย
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
เนี่ย
อา
ไม่เป็นไรค่ะ
ร์ต เขาบอกว่าขอโทษนะอาร์ตไม่ได้ตั้งใจ
อ้
พอหนูจะตั้งใจแล้วมันไม่เละกว่านี้เหรอ
ำอ้
โอ้ยโอ้ยจึงรึงตึงตึงตึงหนึ่งตึงตะรึงตึงตึงหนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจ
ำโอ้ย
ดำตามแม่ แม่พาด
ยังไม่ได้ลิ้น
นี่คำพูดหนู
ยังมาลุงมดเดินทางคืนนี้นั่น
ำฮะ
หนีหน่อย
มีห้องไปไหน
มานี่ครับ
โอ้มาหาพี่ดิ
แม่เขาจะไปเล่นสุรินทร์ไงโอ้วันที่ 3นู่นน่ะ
อะไรงอแงอะไรเมียทำไม มันเป็นไรนี่ไงมันละลายหมดแล้ว
ใหญ่มาก
ลุงฮิตไปไหน
บีบีจะห้อง
ทำอะไร
มาหมดแล้ว
มันหมดแล้วก็แล้วไปสิ
อยู่ตาอืมมันมาก
น้ำน้ำยา
อร่อยไหมจ๊ะ
น้ำยาอันยังตามยินลุงหมดสั่งมาให้กว่าล้างรถที่ดีมันบ่ได้ไปขัด
ได้ได้ใส่ด้วย
เงาดีเลย
ระวังเละ ระวังเละ เธอน่ะเละอย่างเดียว
อร่อยมากให้กินอ่ะนี่ก่อนเนี่ยตับน้ำโอ้โหตับด้วย
เนี่ยตู้ลำโพงหมดเลยมีเพลงฟังไงเขา
ไม่ แม่วางไว้อยู่ข้างทีวีน่ะ เอ้าถุงอะไรอ่ะ
ได้หันนะแม่เดี๋ยวพ่อไป
เออนี่เลยนี่เลยตั้มตั้ม
พ่อ
เอาที่มา
เอาแม่ เขาไลฟ์สดมันตัดมาสตอรี่
เฮ้ย
เอา
อัตโนมัติเนี่ย
ใช่
เอาก็หยิบเอาที่ จะร้องทำไมอ่ะ
อยากกินค่ะ
เอากินเขาก็กินค่ะ
อิ่มไหมอ่ะลูก
รองเท้าหลุด
รองเท้าใครล่ะ รองเท้าใครหลุด
ช้อนตก
อร่อยไหม
เบอร์อาร์ตไปไหม
นาอาร์ตสิลูก นาอาร์ต
อาอาร์ต
เออ นาอาร์ต
ไหม
ไม่เอาจ้ะ
โอ้ย จุจริงๆ จุจริงๆ จ้ะ
มาหกเลย
อยู่แล้วล่ะเธอน่ะ เอาอาร์ต อาร์ตเช็ด อาร์ตเช็ดหน่อย เช็ดขา ดูดิ ดูดิ ไม่เลอะ ไม่ใช่เขา
เปลี่ยนถ่านนาฬิกามันปิดจักโมงอยู่บิ๊กซี
ไปมา
ความบิ๊กซีมันจะรู้
วันนั้นพ่อไปเปลี่ยนอยู่นี่
ฮะ
พ่อไปเปลี่ยนอยู่บิ๊กซีน่ะ เปลี่ยนถ่านนาฬิกา
พ่อจะไปเปลี่ยนถ่านรีโมทบ้าน มันสิปิดไหม
กินหมดเนี่ย
น่าจะปิด 4 โมง 4 ทุ่ม